ไปเรียนรู้เรื่องกลเกมของตลาดทุนกับกลเกมของทุนสืบเนื่องจากที่แอดพูดถึงในเรื่องของโปรเจกต์ Luna Classic และแอดบอกว่า Luna Classic จะไม่ถูก burn จากในส่วนหุ้น หรือส่วนของเหรียญที่อยู่ในมือทุนโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากเพราะเนื่องจากว่าโปรเจกต์ Luna Classic น่าจะถูกผลักดันไปข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่ทุนจะทำต่อไปนี้ก็คือรักษาหุ้นของทุนไว้ ทุนจะสร้างสถานการณ์บางอย่างให้เกิด panic sell แล้วเมาจะต้องขายออกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ จริงๆเป็นเรื่องปกติค่ะทุนที่อยู่ในตลาดทุนจะทำแบบนี้หมด เพราะเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าของหุ้นหรือของโปรเจกต์จะเป็นอย่างไร ทุกอย่างมันอยู่ในแผนหมดเลยนะคะดังนั้นถ้าอยากจะรวยต้องมีความรู้ และต้องรู้ให้ทันทุน ซึ่งก็คือวาฬนั่นเอง